ฝรั่งขี้นก แก้หวัด แก้ท้องผูก ริดสีดวงทวาร ฝรั่งขี้นกนั้นเป็นผลไม้โบราณที่ใช้กินแก้หวัด ฝรั่งขี้นกหรือฝรั่งสีชมพูนั้นคนสมัยก่อนคงรู้จักกันดีว่าเป็นผลไม้ทรงกลมขนาดปานกลางที่มีเนื้อทั้งสีขาว เหลือง ชมพู จะมีกลิ่นหอม แต่ส่วนมากแล้วผู้คนไม่ค่อยนิยมรับประทาน เพราะเนื้อค่อนข้างเละและไม่กรอบเหมือนฝรั่งลูกโตๆ ในปัจจุบันนี้ ซึ่งหาไม่รู้ว่า ฝรั่งผลเล็กๆเหล่านี้มีสารอาหารมากมายที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ ไม่เพียงแต่มีวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงร่างกายในเรื่องของการมองเห็น การเจริญเติบโตของกระดูก การสร้างเซลล์และควบคุมอุณหภูมิคุ้มกันของร่างกาย ยังมีวิตามินซีที่มีมากกว่าส้มถึง 5 เท่า ในปริมาณที่เท่ากัน วิตามินซีมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอและป้องกันการเสื่อมของเซลล์ที่มักเกิดจากความเครียด การดื่มแอลกอฮอล์ ฝุ่นและควันบุหรี่ และแสงแดดช่วยเสริมสร้างด้วย รวมถึงยังช่วยรักษาสภาพของเนื้อเยื่อคอลลาเจน ทำให้ผิวสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยสมานแผลและยังดีต่อเนื้อเยื่อของกระดูก และฟันดูดซึมธาตุเหล็ก เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดและลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็ง ทั้งยังมีใยอาหารที่ช่วยขับเคลื่อนอาหาร ลดอาการท้องผูก ริดสีดวงทวาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ อีกทั้งมีแนวโน้มทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดต่ำ และยังช่วยป้องกันโรคหัวใจอีกด้วย คุณสมบัติที่โดดเด่นของฝรั่งขี้นกก็คือสารไลโคปีน ซึ่งมีมากรองจากมะเขือเทศ แต่มากกว่ามะละกอถึง 2 เท่า ว่ากันว่าไลโคปีนนั้นประกอบด้วย สาร แอนตี้ออกซิแดนต์ที่เรียกกันว่าแคโรทีนอยด์ที่พบมากในผักและผลไม้ที่มีสีแดงชมพูเช่นมะเขือเทศ ฝรั่งสีชมพู แตงโม มะละกอ มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะแสงแดด ไลโคปีนยังช่วยกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของเคราติโนไซต์ อันจะช่วยทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกแข็งแรงขึ้น แต่ไลโคปีนนั้นก็ยังเก็บยากคล้ายวิตามินซี ฝรั่งขี้นกนั้นเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมาย และเป็นการอนุรักษ์ผลไม้ไทยๆดั้งเดิม ใบฝรั่งขี้นกนี้ยังทำเป็นยาสมุนไพรไทยได้เป็นอย่างดี เช่น เป็นส่วนประกอบของยาสีฟันสมุนไพรไทย เป็นต้น